ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกคนทุกคนครับ วันนี้พบกับช่องบ่าวนาดีครับผม มาเบิ่งรถเกี่ยวครับพี่น้อง รถเกี่ยวKUBOTA DC60 ครับ อยู่จังหวัดอุบลครับผม ทดลองกระสอบครับพี่น้อง บ่ได้บีบหรอก บ่จัก ใส่สองคันได้พี่น้อง อีกคันหนึ่งครับ ซ้ำกันครับ 60 คือกัน โอ้ย มือคือสั่นเลย ขออภัยพี่น้องครับผม ไม้กันสั่นบ่ทันได้ซื้อ บ่มีเงิน ข้าวดอครับพี่น้อง เป็นข้าวดอกลางครับ กว้างเลย เจ้านี่เพิ่นเล่นมือสองเลยครับผม ซื้อมือสองมาเฮ็ด คันนี้เพิ่นใส่คอสปริงครับ ตู้ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดตู้บ่อยู่บ่ คือจั่งใด แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนสเตอร์ครับ เปลี่ยนสเตอร์ตัวที่ให้มันนิ้วกวักเข้านะครับ ให้มันเร็วขึ้น เพิ่นใส่สเตอร์ 18 ครับ เกี่ยวข้าวล้มสบาย คันนี้สิเป็นนิ้วกวัก เป็นนิ้วยาวครับผม เพิ่นเอาของรถใหญ่มาใส่บ่ จั่งใดนี่นะครับ <laughs> คันพุ้นสิเป็นน้ำเดิมครับผม ยังเดิม เดิมทั้งคันครับ บ่ทันได้แต่ง เปลี่ยนก็แค่สเตอร์ สเตอร์นิ้วกวักเข้าหั่นล่ะครับผม ใส่สเตอร์ 18 ครับ กินข้าวล้มครับพี่น้อง ข้าวล้มนี่สบาย ข้าวล้มข้าวหนา เบิ่งเพลินๆ ครับพี่น้อง ข้าวใหญ่ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ๋ย น้ำมันมาล่ะ ไผไวผู้นั้นได้พี่น้องปีนี้ รถหลายแฮง พ้อกันใส่ยามมื้อเช้าครับ แต่เช้า ดังโกเล็กโกเล็กนี่เป็นเสียงอิหยังน้อ ครับ นิ้วยาวพิเศษครับผม นิ้วยาวจักหน่อย สงสัยเป็นเสียงคอสปริงครับ เสียงสปริง ขึ้นคันแทครับ ลงคันแท เบาๆ เด้อครับเด้อ จุ <laughs> ขึ้นคันแทลงคันแทต้องระวังนะจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย มือสั่นเว้ย งานกองยาวก็หยุดไปซะก่อนครับ งานกองยาว เกี่ยวข้าวแล้วจั่งว่ากันใหม่ พุ้นละ ปีใหม่พุ้นละพี่น้อง ก่อนปีใหม่พุ้นละครับ งานกองยาวก็ยังสิเข้า เดี๋ยวนี้เอางานกองข้าวก่อนครับ เป็นข้าวนาดำครับพี่น้อง ถ้าแล่นช้ากะเหี่ย ก็ต้องอย่าฟ้าวดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ แล่นไวๆ นี่ก็เบาๆ ดันเอานะครับ จั่งบ่เหี่ย แล่นช้านี่เหี่ยแน่นอน ถ้าแม่นข้าวตั้งๆ นะครับ ถ้าแม่นข้าวล้มนี่ก็จั่งช้าเอา เป็นรถรองกระสอบทั้งสองคันครับ เพราะว่าทางพี้เขายังนิยมรถรองกระสอบอยู่ครับผม รถอุ้มยังบ่ค่อยทันได้ออกงานปานใด พุ้นนะพี่น้อง บางทีแหละ ถ้ามันเป็นคอสปริงมันก็ดันเอา ดันเอานะครับพี่น้อง ข้าวล้มได้เต็มปาก ปกติสิใส่บ่ได้เด้อครับ เสียนอากาศหมดเลย ถ้ามันเกี่ยวข้าวล้มก็เดินหน้าสอง ถอยหลังสามหมดแล้วพี่น้อง โอ้ ผู้ตรงเขาห้องเพิ่นคืออัดใส่คักแท้เนาะ เสียงอยากโหลดครับ ยามก้อนเขาใหญ่ๆ เสียงลมเล็กน้อยเด้อพี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงลมขออภัยนะครับเด้อ ตาหมูครับ ตาหมูขับรถคันนี้ ให้มันไปตีกลองกับมือโซโล่เฮาครับ ในกลองยาว รถเกี่ยวคันนี้นะครับ เพิ่นสิมีรถตู้แล่นกรุงเทพฯ พร้อมนะครับ แบบรถล่องลงกรุงเทพฯ ถ้าแม่นสนใจก็ สนใจก็ทักเฟซมานะครับเด้อ เฟซชื่อหยังหนอ ชื่ออัน พีบอยเอกราชครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมขึ้นลิงก์บ่เป็น เฮ็ดลิงก์บ่เป็น บ่ซั้นก็โทรมา อีพ่อ เบอร์อีพ่อเบอร์หยัง
จัก บ่ฮู้จัก
เบอร์รถตู้แม่
อ๋อ 089
089
812
812
9280
9280 นะครับ ถ้าแม่นต้องการลงกรุงเทพฯ ในเมือง ในอุบล อำนาจเจริญจั่งซี้ สามารถโทรหาเพิ่นได้ครับผม ในรถเกี่ยวเพิ่นมีรถตู้นะครับ รถตู้ลงกรุงเทพฯ ฝากของ หรืออิหยังจั่งซี้ก็ได้ครับ แถวอำนาจเจริญ อุบลราชธานีแถวนี้ เพราะว่ารถเพิ่นอยู่อำเภอม่วงครับ แถวละแวกใกล้เคียง อำเภอตระการพืชผล อำเภอพนา อำเภอลืออำนาจ อำเภอม่วง 30 อำเภอดอนมดแดง โทรหาเพิ่นได้ครับ มีเครือข่ายไปรับครับ หรือสิเป็นรถเกี่ยวก็ในอำเภอม่วง อำเภอลือ อำเภอพนา จั่งซี้ครับผม รถเกี่ยวเพิ่นมีสองคันพี่น้อง แม่นรำคาญจั่งใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ เว้าบ่เก่งดอก นี่อีกคันหนึ่งครับ มาเบิ่งคันเดิมๆ กันเฮา เดิมๆ รถเดิมๆ ครับคันนี้ บ่ทันได้แต่ง โอ้ บ่แม่น เพิ่นแต่งแล้ว แต่งอันสเตอร์มันเพิ่นว่า อันนี้ไอ้แต้มครับ พี่แต้ม ครับรถเกี่ยวครับผม พี่แต้มครับตาหมู ประสบการณ์ทั้งคู่ครับผม ฝีมือทั้งคู่ครับ ด้วยประสบการณ์นะครับผม ประสบการณ์ทั้งนั้น คนมีประสบการณ์ครับ ครับมันก็สิกว่าไฟ กว่าไฟก็ปกติ นะครับพี่น้องเก็บหัวงานก่อน คันนี้เก็บหัวงานนะครับมันเป็นหน้าให้น้อย ถ้าแม่นเอาคันใหญ่มาใส่ มันก็สิไปยากมายากครับพี่น้องมันทางเข้าทางออกมันน้อย ทางบ้าน อันเอาคันใหญ่มาใส่ก็บ่ล้ม โอ้ต่อ นี่ครับ รถล่องกระสอบ ถ้าแม่นสะดวกอีหลีก็โอ้ยผมก็แนะนำรถอุ้มพู้นแหล้วเนาะสะดวก ผู้ขายบ่ต้องสะดวกเจ้าของนาบ่ต้องมายกครับ แพนกล้องมาที่รถคันนี้ ครับผมเป็นขาวดำครับหน้าดำ แต่ละคนมีประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์อาจสิบ่คือกัน การเกี่ยวข้าวก็บ่คือกันครับพี่น้อง เป็นสูตรไผสูตรมัน ถนัดไผถนัดมัน แล้วแต่สิเฮ็ด สอนกันบ่ได้นอกจากเบิ่งเอา เรียนรู้เอาเองครับพี่น้อง แต่ละคนมีปฏิภาณไหวพริบของไผของมัน การแก้ปัญหาแต่ละคนก็บ่คือกันครับ ถ้าแม่นผู้ใดมีความรู้ แนะนำได้ครับพี่น้อง ก็ไปรับฟังแก้ไข และปรับปรุงต่อไปครับ อันใดบ่ถืกบ่ควรก็บอกครับผม ปฏิภาณไหวพริบคนละอย่าง คนละอัน เบิ่งเอาครับ แล้วก็ไปนำไปปฏิบัติใช้ครับผม ผู้พักลักจำ สอนก็สิได้อยู่ตั๊วครับพี่น้อง อันหยังเพิ่น สอนกันก็ได้ แต่ว่าหากผู้เอาไปใช้จักสิใช้ส่ำใด ก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง ปฏิภาณไหวพริบของผู้ใดก็การแก้ปัญหาแต่ละคนเนาะ บ่มีผู้ใดถืกตั้งแต่แรกดอกครับ ขออภัยนะครับเด้อ จ่มจักหน่อย ผมเซาจ่มแล้วล่ะ บ่ได้ขึ้นรถเกี่ยวให้เบิ่งเด้พี่น้อง ปวดแอว ว่าซั่น เอา จั่งใดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วล่ะครับ สองไฮ่ ครับ ไฮ่นั่นก็แล้วล่ะครับ ท่านจวด เพิ่นจวดอยู่เด้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ เกี่ยวข้าวก็ให้หมานข้าวเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ ขอบคุณครับ